ท้องทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลนั้นก็ยังคงเป็นปริศนาที่ท้าทายความเข้าใจของมนุษย์เสมอมา ภายใต้ผืนน้ำสีครามที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา ก็ยังมีเรื่องราวลี้ลับมากมายที่รอการค้นพบ เราเพิ่งจะเริ่มต้นสำรวจโลกใต้ทะเลลึกได้เพียงน้อยนิดเท่านั้น เมื่อเทียบกับความลึกลับที่ซ่อนอยู่ และบางทีแล้วมันก็อาจจะมีบางส่วนของมุมโลกนี้ที่เรานั้นจะได้พบกับสัตว์ประหลาดที่นอกชายฝั่งวอชิงตันบริติชโคลัมเบีย ดินแดนที่คลื่นซัดสาดและสายลมพัดผ่าน ที่นั่นก็มีเรื่องเล่าขานถึงสัตว์ประหลาดลึกลับที่ผู้คนเรียกมันว่า Caddy หรือบางทีก็เรียกมันว่าพญานาคด้วยรูปลักษณ์ที่แปลกประหลาดลำตัวที่ยาวคล้ายกับงู หลังเป็นสันนูนฟันแหลมคมราวกับเข็ม และครีบที่ดูคล้ายกับวาฬมันก็เป็นดังตำนานที่เล่าขานกันมาตั้งแต่บรรพกาลแล้ว แต่เรื่องราวของ Caddy นั้นมันก็ไม่ใช่แค่เพียงลมปากที่เล่าต่อๆกันมาเท่านั้น แต่ว่ามีผู้คนมากมายที่เคยอ้างว่าได้พบเจอกับสัตว์ประหลาดตัวนี้ด้วยตัวเองกับตาตนเองเลยทีเดียว พวกเขาต่างพรรณนาถึงรูปร่างที่แปลกประหลาดราวกับว่ามันหลุดออกมาจากเทพนิยาย บางคนก็บอกว่ามันมีลักษณะที่เป็นงูยักษ์ที่มีหัวคล้ายกับหมา และบ้างก็ถึงกับบอกว่ามันมีหนวดอีกด้วยและถึงแม้ว่ายังไม่มีหลักฐานชัดเจนที่สามารถยืนยันการมีอยู่ของ Caddy ได้ แต่เรื่องราวของมันก็ยังคงเป็นที่สนใจ และยังคงถูกเล่าขานกันมาอย่างต่อเนื่อง ย้อนกลับไปในช่วงต้นรัตนโกสินทร์ราวต้นศตวรรษที่ 19 ข่าวคราวเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดในท้องทะเลลึกลับนั้น มันก็ปรากฏให้เห็นเป็นระยะระยะ ตามหน้าหนังสือพิมพ์ของฝรั่งมังค่า วันหนึ่งในฤดูร้อนปี 1817 หนังสือพิมพ์ Connecticut Courant ก็ได้ลงบทความพาดหัวว่า A Sea Serpent หรืออสรพิษแห่งท้องทะเล ในบทความนั้นก็ได้บรรยายถึงสัตว์ร่างยักษ์คล้ายกับพญานาค มีหัวคล้ายกับม้า หรือไม่ก็สุนัขเลื้อยวนเวียนว่ายอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกอันกว้างใหญ่ไพศาล และถึงแม้ว่าหลักฐานการมีอยู่ของอสรพิษทะเลนั้นยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ แต่ก็ยังมีผู้คนมากหน้าหลายตาที่ออกมายืนยันว่าตัวเองนั้นต่างก็ได้พบเห็นถึงขนาดและรูปร่างแปลกประหลาดที่ไม่เคยมีใครพบเห็นมาก่อนกับตาตัวเองมาแล้ว ในแถบชายฝั่งของสหรัฐอเมริกา และเมื่อข่าวนี้ได้แพร่กระจายออกไปยังสื่อต่างประเทศ อสรพิษทะเลที่ชาวบ้านเรียกขานกันว่า Caddy นั้นก็ได้กลายเป็นที่สนใจของผู้คนทั่วโลก และในปี 1822 นั้นก็ได้มีรายงานข่าวว่าชาวประมงนั้นสามารถจับสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้ โดยพวกเขานั้นก็ต้องใช้เรือถึง 5 ลำช่วยกันลากขึ้นฝั่ง และเมื่อพวกเขาได้ทำการชันสูตรสัตว์ตัวนี้ก็ได้พบว่าสัตว์ตัวนี้นั้นไม่มีหัวใจหรืออวัยวะภายในอื่นๆ มีเพียงแค่ตับขนาดใหญ่ที่สามารถให้น้ำมันได้หลายบาร์เรล ข่าวลือเรื่องอสรพิษทะเล และสัตว์ประหลาดอื่นๆมันก็ได้แผ่กระจายไปทั่วจนทำให้นักธรรมชาติวิทยาต้องออกมาแสดงความคิดเห็นหวังว่าจะสยบข่าวลือที่ไม่มีข้อมูลความจริงริชาร์ดโอเวนเขาก็เป็นนักชีววิทยาและนักบรรพชีวินวิทยาชื่อดังชาวอังกฤษเขาได้ประกาศก้องกับทั่วโลกว่าอสรพิษทะเลนั้นมันไม่มีอยู่จริงและเขาก็เชื่อว่าผู้ที่เห็นสัตว์ประหลาดเหล่านั้นอาจจะเข้าใจผิดจากการเห็นเพียงแค่สิงโตทะเลแมวน้ำหรือแม้แต่ปลาใบไม้ธรรมดาธรรมดาที่ทำให้พวกเขาเข้าใจผิดได้ทำให้โอเว่นนั้นได้รับฉายาจากนิตยสารพันว่านักฆ่าอสรพิษทะเลเลยทีเดียวในด้านนักธรรมชาติวิทยาชื่อดังอย่างชาลดาร์วินและฟรานซิสบัคแลนด์นั้นก็เห็นด้วยกับโอเว่นและต่างก็สนับสนุนทฤษฎีการระบุตัวตนผิดแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับอสรพิษทะเลนั้นมันก็ยังคงแผ่กระจายต่อไปและถ้าหากเราจะสามารถเข้าใจการปรากฏตัวอย่างต่อเนื่องของสิ่งมีชีวิตประเภทงูทะเลในแถบทวีปอเมริกาเหนือได้แล้วล่ะก็เราก็จำเป็นต้องดูประวัติของงูทะเลอื่นๆและความเข้าใจสมัยใหม่เกี่ยวกับงูทะเลในโลกตะวันตกอย่างน้อยโดยทั่วไปแล้วมันก็มักจะได้รับอิทธิพลจากเจโตสเตียสหรือสัตว์ประหลาดในทะเลของกรีกซึ่งมันก็มักจะถูกกล่าวถึงด้วยจุดเด่นที่มีลักษณะลำตัวที่เป็นงูและมีลักษณะทางทะเลอย่างเช่นเงี้ยงหางปลาและครีบหน้าหรือตีนกบและการปรากฏตัวของพวกมันนั้นก็มีอยู่ในบันทึกตำราภาษากรีกย้อนกลับไปอย่างน้อยก็ 1,000 ปีก่อนคริสตกาล และด้วยบทบาทของพวกมันในตำนานยอดนิยมอย่างเรื่องราวของเฮเลเคียสและเพอร์ซิอุสรวมถึงแอนโดเมดาภาพของเจโทสนั้นจึงมักปรากฏตามงานศิลปะและวัตถุโบราณของกรีกแต่นอกเหนือจากนั้นแล้วก็ยังคงมีอีกหลายวัฒนธรรมทั้งโบราณและสมัยใหม่ที่มีสัตว์ประหลาดทะเลคล้ายกับงูไม่ว่าจะเป็นเทียแมตมารดาแห่งสัตว์ประหลาดของชาวบาบิโลนยอสมูกันแห่งเทพปกรณัมนอสผู้เลื้อยวนรอบมิดการ์ดหรือเลวีอาธานจากศาสนายูดายคริสเตียนนอกจากนี้ยังมีซิลิอูตนสัตว์ประหลาดสามหัวแปลงกายได้ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อชาวคากวากวายามาตาโนะโอโรจิของญี่ปุ่นรวมไปถึงพญานาคฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างบางส่วนเล็กๆเท่านั้นยังไม่รวมถึงสัตว์ประหลาดน้ำจืดอย่างเนสซี่งูทะเลยักษ์นั้นก็ปรากฏอยู่ในตำนานเทพปกรณัมและงานศิลปะของวัฒนธรรมทั่วโลกแล้วอะไรล่ะที่ทำให้แคปโบโรซอรัสหรือพญานาคฝรั่งนั้นมันพิเศษอย่างแรกเลยก็คือพวกมันนั้นไม่เป็นอันตรายพวกมันถูกพบเห็นว่ายน้ำหรือยกหัวหางขึ้นจากน้ำและบางทีพวกมันก็ขึ้นไปเกาหลังบนหินที่มีเพียงเกาะแล้วก็ไม่เคยมีการได้รับรายงานข่าวว่า Caddy นั้นทำร้ายใครและสื่อสิ่งพิมพ์แรกที่พูดถึง Caddy ในแปซิฟิกตะวันตกเฉียงเหนือตามหลักฐานที่เราสามารถค้นพบได้มันก็เกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนปี 1911 บทความนี้ก็ให้รายละเอียดเกี่ยวกับการค้นพบซากพญานาคทะเลที่ถูกพัดขึ้นฝั่งนอกชายฝั่งแวนคูเวอร์บนเกาะคาตาลาซากสัตว์ประหลาดที่มีความยาว 16 ฟุตนี้ก็ถูกบรรยายว่ามีลักษณะกึ่งปลากึ่งงูและมีขนสีน้ำตาลหยาบปกคลุมอยู่บนหัวฟันของมันนั้นก็มีความยาวหลายนิ้วมีรูปร่างคล้ายกับเลื่อยขนาดเล็กและมีรายงานว่าซากของมันนั้นถูกส่งไปที่พิพิธภัณฑ์สมิธโซเนียนแต่ก็ยังมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปี 1913 ข่าวนี้เองมันก็โด่งดังไปทั่วเมื่อชาวประมงในสกิดเดนเกตรายงานว่าพวกเขาได้สังหารอสุรกายทะเลที่มีรูปร่างคล้ายกับงูยักษ์แปซิฟิกตะวันตกเฉียงเหนือสัตว์ประหลาดตัวยาวกว่า 6 เมตรตัวนี้ก็ได้เข้าจู่โจมเรือแคนนูของพวกเขาแต่ด้วยความกล้าหาญของพวกเขาเองพวกเขาจึงสามารถจัดการมันด้วยมีดล่าสัตว์ขนาดใหญ่ 20 ปีต่อมาเรื่องราวการพบเห็นสัตว์ประหลาดตัวนี้ก็ได้กลายเป็นที่กล่าวขานอีกครั้งหนึ่งในปี 1933 และมันก็มีพยานถึง 3 คนที่ได้อ้างว่าพวกเขาต่างก็ได้เห็นอสุรกายทะเลขนาดมหึมาที่มีความยาวมากกว่า 24 เมตรและหนากว่า 6 เมตรในอ่าวแคปโบโรหัวของมันที่มีขนยาวนั้นก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำในขณะที่ลำตัวขนาดยักษ์ของมันเคลื่อนไหวไปมาอย่างน่าสะพรึงกลัวก่อนที่มันจะเอาหัวถูไปกับโขดหินที่ปกคลุมไปด้วยเพรียงใกล้ๆและไม่นานหลังจากนั้นเองหนังสือพิมพ์ก็ต่างเต็มไปด้วยเรื่องราวการพบเห็นงูทะเลขนาดยักษ์ครั้งอื่นๆทั้งในอ่าวจอร์เจียและบริติชโคลัมเบียในปี 1932 มิสเตอร์ F.W. แคมป์และครอบครัวก็ได้พบเข้ากับเรื่องราวสุดประหลาดกลางผืนน้ำเมื่อพวกเขาได้เห็นกับขดสีเขียวอมฟ้าขนาดใหญ่ผุดขึ้นมาจากน้ำพร้อมกับหัวขนาดมหึมาที่ใหญ่กว่าลำตัวเสียอีกก่อนที่จะหายวับไปทิ้งไว้เพียงหางที่มีลักษณะคล้ายกับครีบหลังที่หมุนวนเหมือนกับใบพัดในปีต่อมาพันตรีแลงลี่และภรรยาก็ได้ยินเสียงฟาดสนั่นตามด้วยเสียงฟู่ก่อนที่จะเห็นวัตถุทรงโดมขนาดใหญ่ลอยขึ้นเหนือผิวน้ำแม้พันตรีแลงลี่จะยืนยันว่าสิ่งที่เห็นนั้นไม่ใช่วาฬแน่นอนแต่หลายคนก็ยังคงเคลือบแคลงและสงสัยในสิ่งที่เขาได้เล่ามาเรื่องราวเหล่านี้นั้นก็ได้จุดประกายให้เกิดการรายงานการพบเห็นอสุรกายทะเลที่มีใบหน้าคล้ายกับอูฐซึ่งยาวประมาณ 12 ถึง 24 เมตรกำลังเกาศีรษะกับโขดหินอย่างสบายอารมณ์ชาวประมงซีแอตเทิลบางคนก็แย้งว่าสิ่งที่ผู้คนเห็นนั้นอาจเป็นเพียงแค่ปลาไหลทะเลขนาดยักษ์และถึงแม้ว่าความจริงนั้นจะเป็นอย่างไรก็ตามมันก็ได้มีคณะสำรวจที่ถูกส่งออกไปเพื่อถ่ายรูปทำการวิจัยและฆ่าสัตว์ประหลาดเหล่านั้นและพวกเขานั้นก็สามารถกลับมาด้วยตัวเปล่าแต่ว่าในปีต่อมา งูทะเลยักษ์ที่มีชื่อว่าเอเมโลเอเมก็ได้ปรากฏตัวขึ้นจากส่วนลึกของน่านน้ำเกาะแวนคูเวอร์แต่การปรากฏตัวครั้งนี้นั้นกลับไม่เป็นมิตรมากนักเมื่อมันนั้นขโมยเป็ดของชาวบ้านไปอย่างหน้าตาเฉยชาวบ้านเหล่านั้นก็ถึงกลับสาบานต่อหน้าผู้พิพากษาเพื่อยืนยันความจริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อมาในปี 1934 ก็เป็นปีที่งูทะเลยักษ์ที่ชื่อจอด้าปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกเมื่อเอชซันเดอร์สตอมได้ส่งซากของสิ่งมีชีวิตประหลาดจากท้องทะเลไปให้นักวิทยาศาสตร์ของสถานีการทดลองโดมิเนียนเพื่อตรวจสอบเจ้าสัตว์เลื้อยคลานตัวนี้ถูกพบในบริติชโคลัมเบียและเชื่อกันว่าเป็นหนึ่งใน3อสุรกายแห่งท้องทะเลแถบนั้นลำตัวของมันก็ยาวถึง9เมตรผิวหนังก็ดูขรุขระมีทั้งส่วนที่ปกคลุมไปด้วยขนส่วนที่เป็นหนามแหลมและยังมีครีบกระดูกอ่อนถึง4ครีบหรือบางคนก็กล่าวว่ามันเหมือนกับตีนกบซากที่หลงเหลือนั้นก็มีเพียงแค่กระดูกสันหลังเพียงชิ้นเดียวเท่านั้นทำให้เกิดข้อสันนิษฐานต่างๆนานาบ้างก็ว่ามันอาจจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานทะเลโบราณอย่างเช่นอิทิโอซอรัสที่อาจจะมีชีวิตอยู่รอดมาได้หลายพันปีและในปี 1937 ก็ได้มีกลุ่มนักล่าวาฬผู้มากประสบการณ์ได้พบกับสิ่งที่ไม่คาดคิดในท้องของวาฬสเปิร์มตัวหนึ่งซึ่งนั่นก็คือโครงกระดูกปริศนาที่มีรูปร่างคล้ายกับงูขนาดมหึมาแต่กลับมีหัวใจที่ละม้ายคล้ายคลึงกับม้าสิ่งนี้ก็จุดประกายความเชื่อของพวกเขาว่าบางทีแล้วนี่มันอาจจะเป็นซากของ Caddy สัตว์ประหลาดในตำนานที่เล่าขานกันว่าอาศัยอยู่ในท้องทะเลลึกแม้ว่าโครงกระดูกอันล้ำค่านี้จะหายสาบสูญไปตามกาลเวลาแล้วแต่ภาพถ่ายที่ยังหลงเหลือไว้นั้นก็ยังเป็นเครื่องยืนยันถึงการค้นพบที่น่าตื่นตะลึงในครั้งนี้เรื่องราวของการพบเห็น Caddy และสัตว์ประหลาดทะเลอื่นๆก็ยังคงเป็นปริศนาที่รอการแก้ไขเหล่านักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญต่างก็พยายามหาคำอธิบายว่าสิ่งที่ผู้คนพบเห็นนั้นมันคืออะไรกันแน่ซึ่งบางคนก็เชื่อว่ามันอาจจะเป็นปลาไหลขนาดยักษ์ที่ยังไม่เคยมีใครได้พบเห็นมาก่อนแต่ถ้ามันใหญ่ขนาดนั้นน่ะใครจะไม่เจอล่ะแต่ว่ามันก็ยังไม่มีหลักฐานใดที่จะมายืนยันสมมติฐานนี้ได้อีกหนึ่งความเป็นไปได้ที่น่าสนใจก็คือสิ่งที่ผู้คนพบเห็นนั้นอาจจะเป็นวาฬโลมาหรือแม้แต่พอเพสบางชนิดที่หายากหรือมีพฤติกรรมที่ผิดปกติจากที่เราคุ้นเคยกันและมันอาจจะทำให้ผู้พบเห็นเข้าใจผิดว่าเป็นสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ได้นอกจากนี้งูทะเลหลายตัวที่พันกันอยู่ในเศษขยะทะเลหรือฝูงโลมากระโดดพร้อมกันก็อาจจะสร้างภาพลวงตาที่ทำให้คนพบเห็นนั้นเข้าใจผิดก็เป็นได้และเมื่อเรามองออกไปในท้องทะเลอันกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมองจากระดับน้ำทะเลใกล้ๆสิ่งต่างๆที่อยู่ไกลออกไปนั้นมันก็มักจะปรากฏเป็นเส้นตรงยาวเหยียดซึ่งถ้าเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่แสงตกกระทบพื้นผิวน้ำในมุมที่พอดีหรือมีคลื่นทะเลที่ซัดสาดเข้ามาก็อาจจะทำให้เส้นตรงนั้นดูเคลื่อนไหวห ราวกับเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ได้อย่างง่ายๆและแม้แต่เหล่านักวิทยาศาสตร์เองพวกเขาก็เคยศึกษาเรื่องนี้มาแล้วและพวกเขาก็พบว่าในบันทึกการพบเห็นสัตว์ทะเลประหลาดในอดีตกาลหลายครั้งนั้นสิ่งที่ผู้คนอ้างว่าเห็นนั้นบางทีแล้วก็อาจจะเป็นเพียงแค่วาฬธรรมดาหรือฝูงวาฬที่กำลังตื่นเต้นดีใจก็เท่านั้นเองแต่คำอธิบายทั้งหมดที่เสนอมานั้นมันก็ยังไม่สามารถที่จะหยุดยั้งพยานจากการสาบานว่าพวกเขาได้พบเจองูทะเลบางชนิดแล้วกระแสของงูทะเลหรือ Caddy แดดโบโรโซรัสมันไปติด top rating ตอนไหนเนี่ยเรตติ้งของ Caddy นั้นก็พุ่งทะยานขึ้นสูงสุดในช่วงแห่งการเปลี่ยนผ่านสู่ศตวรรษที่ 21 นี้เองเมื่อเครื่องมือค้นหาบนโลกอินเทอร์เน็ตนั้นเริ่มได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายเรื่องราวลี้ลับและตำนานพื้นบ้านก็กลับมาผงาดอีกครั้งหนึ่งผู้คนมากมายนั้นก็สามารถเข้าถึงข้อมูลและพวกเขาเองก็ยังสามารถเชื่อมโยงกับผู้ที่มีความเชื่อเหมือนกันได้อย่างง่ายดายยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องราวของกลุ่มนี้ซึ่งปัจจุบันนั้นพวกเขาก็ได้ก่อตั้งองค์กร Candy Scan และพวกเขาก็ได้อุทิศตัวตนเพื่อค้นหาหลักฐานทางกายภาพของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้รวมไปถึง British Columbia Scientific Cryptozoology Club หรือชมรมวิทยาการเข้ารหัสลับวิทยาศาสตร์ British Columbia และผู้ที่หลงไหลใน Caddy นั้นก็ต่างรวบรวมหลักฐานทั้งทางภาพถ่ายวิดีโอและคำบอกเล่าของพยานเพื่อพิสูจน์การมีอยู่ของสัตว์ประหลาดนี้หลักฐานเหล่านี้เองก็ได้ถูกเผยแผ่ไปในทางโลกออนไลน์เพื่อให้ทุกคนได้พิจารณากันแม้แต่อาชีวิลบรรณาธิการของ Victoria Daily Times ในช่วงเวลาบั้นปลายชีวิตของเขาเขาเองก็ยอมรับว่าเขาต้องการนำเสนอข่าวที่เบาสมองมากขึ้นในหนังสือพิมพ์ของเขาข่าวของ Caddy จึงกลายเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมและเป็นสิ่งที่ช่วยเบี่ยงเบนความสนใจจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่และดึงความตึงเครียดทางการเมืองในยุโรปได้เป็นอย่างดีแน่นอนว่าเราไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงเรื่องราวของพยานทุกคนในยุคปัจจุบันเกี่ยวกับงูทะเลกับโศกนาฏกรรมระดับโลกได้แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่จะพิจารณาว่าเหตุใดเรื่องราวเหล่านี้จึงได้รับความสนใจจากสื่อและมีความนิยมเพิ่มขึ้นในช่วงเวลาเหล่านี้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมถูกตั้งโปรแกรมทางชีวภาพให้ระวังงู งูถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ในตำนานเป็นที่หวาดกลัวและเคารพนับถือเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับชีวิตหลังความตายและการเกิดใหม่พญางูทะเลนั้นจึงได้แบกรับความหมายเหล่านี้และนำพางูไปสู่สภาพแวดล้อมที่เชื่อมโยงกับความกลัว และความเคารพนั่นคือมหาสมุทรมันเป็นการผสมผสานที่เราไม่อาจจะสลัดหลุดสัตว์ที่มีรูปร่างคล้ายงูไม่ว่าจะเป็นพญานาคในตำนานหรืองูยักษ์ในภาพยนตร์ก็มักจะมาพร้อมกับชื่อเสียงที่โด่งดังและเรื่องเล่าขานที่ชวนขนลุกและในบางครั้งนั้นก็เป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้ายและในบางทีก็เป็นตัวแทนของพลังอำนาจลึกลับที่เรานั้นไม่อาจจะหยั่งถึงแต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไรก็ตามสัตว์ประหลาดเหล่านี้ก็มักจะอยู่ในความทรงจำและจินตนาการของผู้คนเสมอ สัตว์ประหลาดในท้องทะเลลึกนั้นก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่สัญญาณเตือนถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นแต่ Caddy เองก็ได้เปิดเผยให้เห็นถึงแง่มุมใหม่ที่เต็มไปด้วยความน่าพิศวงและความอยากรู้อยากเห็นในความมหัศจรรย์ของธรรมชาติบางครั้งมันก็อาจจะเป็นดังการหลีกหนีจากโลกแห่งความเป็นจริงที่แสนวุ่นวายแล้วตกลงมันคือสัตว์อะไรกันแน่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นไดโบโลซอรัสอิกกี้หรือเป็นวาฬเพศผู้ที่กำลังตกมันหรืออาจจะเป็นพญานาคน้ำเค็มที่ปั่นป่วนไปทั่วมหาสมุทรใครจะรู้ล่ะว่าสัตว์เหล่านี้บางทีแล้วมันก็อาจจะมีจริงก็ได้เพราะว่าท้องทะเลของเรานั้นมันก็เพิ่งได้รับการสำรวจแค่ 1% เท่านั้นเอง